ขั้นตอนแรกเราจะทำซูชิก่อนใช่ไหมครับ
ต้อง ใช่ค่ะขั้นตอนการทำซูชิง่ายๆนะใส่น้ำตาลลงไป ใส่เกลือลงไปหลังจากข้าวญี่ปุ่นหุงสุกแล้วใส่น้ำส้มสายชูลงไปคนให้เข้ากัน
โอเคอันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่นที่หุงสุกแล้ว
ร้อนๆนะต้องร้อนๆด้วยคุณผู้ชมเพราะว่า
เห็นควันไหม
ถูกต้องค่ะเพราะว่าตัวข้าวเนี่ยจะได้ดูดน้ำส้มสายชูของเราเข้าไป อ่ะ
เทลงไป แต่อีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับคุณผู้ชมครับน้ำมันงานิดหนึ่งครับหอมมากๆ
ว้าว
ครับโอเคครับ
ค่ะ
หลังจากที่เราผสมข้าวญี่ปุ่นของเราเสร็จเรียบร้อยก็นำใส่พิมพ์ แต่ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านไม่มีแบบนี้ก็ใช้มือปั้นได้ใช่ไหมแต่ก็ระวังร้อนนิดนึง
ต้อง ต้องค่ะ ถูก
ขนาดมีพิมพ์ยังร้อนเลย
ไม่อยากจับเลยใช่ไหม
อ๋อมันอย่างนี้เลยเหรอเขย่าทำไมอ่ะ
ให้เขาเชฟไง
ไม่ใช่ค็อกเทลอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ชาดา
เยี่ย
ชาดา
ใส่จานเลย โอ้โห
นี่ เนื่องจากอาหารของเราเนี่ยนะสุกหมดแล้วมือต้องสะอาดมากนะ
นี่ครับ ใช้มืออ้าวอ้าวอ้าว
เราล้างมือแล้วเมื่อกี้สะอาดจริงๆ
อ๋อ โอ้
อ่ะสลัดครีม
นิดหนึ่งเนาะ
ได้
ดูประณีตนะ
ของเราใส่ใจ โอเค
โอเคครับ ไข่กุ้งนะครับ
น่ารักจังเลยอ่ะ เบาๆนะ
โทษนะจ๊ะ
โอเคสวยมากเท็ดดี้
ค่อนข้างเป็นงานฝีมือนะฮะ ต้นหอมซอย
เอาละหลังจากงานฝีมือที่พวกเราแทบจะไม่ค่อยหายใจผ่านไป
โอเค พักไว้ก่อน
เวลาทานเนี่ยเรามีของทานคู่
ครับผม
อ่ะมา นานาขออนุญาต
ใช้น้ำตาลปี๊บลงไปนะครับ
ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะมะนาว
มันจะได้นัวๆนะถ้าเป็นน้ำตาลปี๊บถ้าเป็นน้ำตาลทรายอาจจะไม่นัวเท่า
ถูกต้องแล้วก็สังเกตว่าเราจะไม่มีน้ำปลาหรือเกลือเลยเพราะว่าเต้าเจี้ยวเราเค็มอยู่แล้วเท็ดดี้ค่ะรบกวนกรองเต้าเจี้ยวให้เราหน่อย
ครับ กรองนะครับ
ถูกต้องเราเอาแต่เนื้อนะ เขย่าเลยเขย่าเลย
โอเคคร
นั่นแหละ เพิ่มความเผ็ดร้อน พริกขี้หนูนะคะ สุดท้ายก่อนตักเสิร์ฟ
มะม่วงครับ เอาเปรี้ยวๆเลยนะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะเข้ากันได้
อยากให้ลองมากเลย อร่อยจริงๆเมนูนี้
เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับกับเมนูข้าวฟิวชั่นนะครับอันนี้เป็นฟิวชั่นไทยกับญี่ปุ่นนะฮะข้าวปั้นแบบญี่ปุ่นหน้าปลากับยำเต้าเจี้ยวมะม่วงดิบครับน่าทานมาก
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆ ที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากTIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 026827644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com